รองเท้าวันละต้นวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมรองเท้านารีเหลืองปราจีนต้นนี้เลยครับ เป็นเหลืองปราจีนจากแหล่งป่าสระบุรีเขาใหญ่นะครับ เขาบานมาดอกมีลักษณะสวยงามแปลกตามากๆครับ ต้นนี้นะครับ ดอกจะบานมามีขนาดเล็กนะครับ และกลีบจะมีลักษณะพลิ้วมาด้านหน้านะครับ มีจุดประกระจายเต็มทั่วทั้งกลีบดอกนะครับ สีจะค่อนข้างจะเหลืองเข้มเป็นมันวาวเลยนะครับ ดอกจะมีลักษณะเป็นกลีบหนานะครับ บานคู่กันมาแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ เป็นความหลากหลายของธรรมชาตินะครับ เหลืองปราจีนก็จะมีหลายลักษณะนะครับ แตกต่างกันไปในแต่ละแหล่งนะครับ ได้มาพบต้นที่บานมาแปลกๆแบบนี้นะครับ น่าเก็บสะสมไว้ขยายพันธุ์มากๆครับ สวยงามครับ